สบายดีพี่น้อง
หมูเมื่อจะเถื่อพี่น้องเมื่อย
อีกรอบพี่น้องเอ้ยยามค่ำๆ
เมื่อยนั่งเลยพี่น้อง
ตอนนี้ก็หกโมงเลยพี่น้องเอ้ยหกโมงแลง
เมื่อยนั่งเผาอันทุก
ตั้งแต่เจ็ดโมง
เมื่อยนั่งเผาสงสโลมเลยนี่
เช้า หกโมงแลงยังบ่เมิดพี่น้องเอ้ย กำลังสิเบิดพี่น้องยังน้อยหนึ่งนี่เด้นี่ยังเพียงนี่ นี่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 
เมื่อยโคตรเมื่อยคู่ละพี่น้องเอ้ย
เหี่ยวเธอเดียวสันขอบคุณ
อืม
เอฟ ซี ทุกท่านเด้อที่เป็นห่วงทาแม่เนาะ ให้ทาแม่หายไวเด้อ เป็นว่า เอฟ ซี ผู้หนึ่งก็เม่นมาแต่เจ้าคนเป็น เอฟ ซี นี่ยัง ถ้าแม่เป็นให้ไปรักษาคือให้ไปรักษาคือแม่ไม่หนีเด้อ บ่ได้ป่วยแบบนั้นพี่น้องคนละเรื่องขอบใจหลายๆ ฮู้อยู่ดอกว่าประสด <coughs>
ใจหลายๆพี่น้องที่เป็นห่วง
เพิ่นประสด ไปรักษาคือแม่มินี่เด้อเพิ่นมันจังเศร้าไว้แม่ฮู้จักอยู่ดอกว่าประสดค่ะ
เออ <laughs>
ไม่ต้องประสดค่ะ <coughs> ก็แล้วแต่
น้อง
ถ้าสิอยู่สิตายกะมันแล้วตั้งแต่ผู้ตายสะตายเร็วเนาะแม่
อืม
ไปปัวอยู่ไสก็ตายของกะคันฮอดยาน
แล้วแต่ฮอดมือมันพี่น้องเอ้ยกันฮอดมือแล้วก็บ่พังมันสิมีเงินร้อยล้านก็ยังบ่ยังเอาไว้บ่ได้
ความตายน่ะพี่น้องเอ้ย
ความตายน่ะพี่น้องเอ้ย
เงินพันล้านก็เอาไว้บ่ได้
<coughs>
มีแต่คนเฮาเกิดได้มาเป็นคนทำความดีเมียนแล้วก็ ฮอดมื้อตายแล้วก็ตายฮอดมื้ออยู่แล้วก็อยู่พี่น้องเอ้ย
คำบ่ตายก็บ่มีบ่อนอยู่พี่น้องเอ้ย
มื้อเฮาสิปามาเป็นสัตสัตวแพทย์สัตวแพทย์น่ะซักสัตว์เด้อพี่น้องฉีดสัตว์ซักงัวซักควาย <laughs> หมอรักษาคนพี่น้องคุณหมอบ้านนอกว่าสิโทรเอาเพิ่นก็บ่โทรดอกพี่น้องเฮาสิเฮาสิถอดเองเนาะเจ้านั้นมันหมด
แม่
น้องเอิ้นก็เอาบักพริกมาขายให้ เก็บมาให้นะลูก เอาพริก
เขาใส่
มาให้มาขายให้ถุงยี่สิบบาท
ดมมึงดูดมมึงมีกินยา
มากับ ผัวเพิ่นแหละมากับบ่าวลิก ซื้อซอยเพิ่นถุงหนึ่ง
แม่ไม่ใช่แม่กระต่ายนะ
ไม่กระต่ายเอ้ยเกาเมื่อแล้วเนาะกระต่ายเขา
มักพริกโพนว่าติ เผ็ดขนาดนี้เนาะแม่
<coughs> อืม เฮ็ดแล้วมาคิด
แม่หมัดให้ค่ะ
เพิ่นสิเมื่อนอนเฮือนว่าซั่นน้องเอิ้นกับบ่าวลิก
อันนั้น
หมัดให้ค่ะ
<coughs> วันศีลเด้มานอนบูชา
เอายางมาเอายางมา สิโทรเอาหมอก็เผื่อหมอสิมาเพิ่นก็เบิดก่อนแล้ว เฮาแฮ่งย้านเข็มอยู่ก็ยังว่าหักโอ้ เฮาก็ กลับมาสามโมงกว่าสิเข้าสี่โมงเนาะพี่น้องกลับมาจากเฮือนอาเพิ่น
หมัดมันจะเป็นจุกเด้อ
<coughs> มาแต่สองคนน้อยผู้ใหญ่อยู่เฮือนผู้สาวน้อยมันใหญ่แหละแม่เป็นผู้สาวน้อยไปเก็บกระตุก
อืม
เก็บกระตุกน้ำมา ถ้าแม่ก็กินข้าวกับ จ้ำแกงเห็ดนั่นแหละพี่น้อง
กินแกงเห็ดน้ำเขา
บ่ได้สดดอกจ้ำเอาเพราะว่าท้องเพิ่นยังบ่ดีเนาะ
จับมากิน
หักท้องก็ยังอันขามายังยึงอยู่ติแม่
สวัสดีป่า
แม่นบ่แห้งแล้วคงกินข้าวลงหลายแล้วนี่
ฮะ
แม่เจ้าไก่เห็น
เช้านี่คือกินหลาย
เดี๋ยวคันสิแชตหาหมอลีซอว่าเออหมอบ้านนอกพี่น้องหมอลีซอชื่อเพิ่นหมอบ้านนอก อ่าคันว่าอันนั้นก็ให้เพิ่นมาซักยาวิตามินกินข้าวแซ่บให้พี่น้องเอ้ย ว่าเพราะเพราะว่าเราว่าสิให้เพิ่นใส่ฉีดเข้าสะโลมเลยแล้วเพิ่นว่าผู้เฒ่าเจ็บท้องแล้วบ่บ่ใส่ยาวิตามินมีแต่ใส่สะโลมสดๆพี่น้องเอ้ย ใส่น้ำเกลือนะพี่น้องแต่ลาวเราเอิ้นสะโลม
ฮัลโหล
<coughs> น้ำเกลือ
ฮัลโหล
ใส่น้ำเกลือ
แม่นั่งเมื่อยจิกเมื่อยจี้ล่ะพี่น้องนั่งตั้งแต่เจ็ดโมง
ฮัลโหล
อ่ะเจ้าบ่คือบ่นอนเจ้าเมื่อยนั่ง
มา โอ้ยนอนก็เมื่อยนอนเนาะ
อีร้อยบ่สิถอดเข็มให้มันใหญ่
เดี๋ยวเบิ่งเฮ็ดได้กันยัง
ฮะ
ที่ถอด
ปิดเลยซะบ่โรงเรียนน่ะเฮิงบ่ได้สิได้เข้าอีกนะ
ปีหน้าดำนาแล้วเกี่ยวข้าวแล้ว
แม่นซะบ่
อืม
ดำนาแล้วเกี่ยวข้าวแล้วมันก็บ่แม่นโรงเรียนแล้วนะ อิหยังคือปิดไวแท้เข้าโรงเรียนหาก็เข้าโรงใดนี่ปิดแหละ มันแม่นติลอย
อืมครูบอก ครูบอกว่า
นั่งรถมันก็ได้มาซ้อนแต่ปีนี้แหละปีหน้ามันก็ออกกินเงินนั่นแหละ มีสิมา
แม่เบิ้งแม่ผู้นุ่มเขาใหญ่
อืม
อืมเออ อืม
นมมาใส่ใหญ่
นี่
โอ้มันเป็นองค์เสือ
เออ โอ้นมโอ้สิ
นี่
โอ้
<laughs> นมบ่ใหญ่ก็นมใหญ่ไปเปิดไฟหาหน่อยไว้
เขาเสือนี่นี่
สิเตรียมถอดก่อนพี่น้องเอ้ยยังน้อยหนึ่งเนาะ
เออ โอ้นมเฮามันก็ใหญ่แล้วว่าซีนกล้ามซีนเฮามัน
ไปเปิดไฟหาไปลูกไป
มันทอง
อ้ายก็พอยังบ่มาแต่หน้าพี่น้องเอ้ย
เอากล้ามทอยเลยสิ
ให้เขาจำแกงเฮ็ดน้ำแกงเฮ็ดอีกล่ะพี่น้องเอ้ยฝนก็ปอกแปกปอกแปกปอกแปกมาพี่น้องเอ้ยสิตกอีหลีก็บ่ตก
ไผอยู่ใน ห้าง
เมื่อวานนี่พัดลมทึ่นทึ่นมา ฝนก็ตกหน่อยเดียว
ทางบ้านนางนี่
อันนี้ก็ตกพี่น้องเอ้ยล่ะปอกแปกปอกแปกมา
ทางบ้านนางนี่แห่งบ่ได้มีพ้นได้ดีมีแต่ลม
อันนี้พี่น้องเสียงฝน
ต้นไม้ต้นไม้หักเป็นเหล่าไปนั่นน่ะ
นี่เด้เสียงฝน
อย่าไว้อย่า
อ้ามาหยอกกับมาหยอกนะคะตั้งกล้อง
มานี่มานี่สิเอาเขากล่องนั่น
หุ่นเด้
สิเอาเขากล่องมานี่ มานี่มานี่
ยายมั่งเพิ่นคนบ่คือคนบ่อยู่ซื่อๆเนาะพี่น้องมาถือกับดักนะห้วย
ไปเมียนห้า
เจิงบ่เจ้านั่งจนดากสิป่งหากเบิดมื้อ
โอ้ นั่งเบิดมื้อเบิดเว้นเมื่อย
กินข้าวแคนเดียวกินน้ำแคนเดียว
เมื่อย เมื่อยนั่งพี่น้อง
นี่
ไปเหี่ยวกับน้องอันนี้น้องอันนี้ลงมาจอบพี่น้องไปเหี่ยวกับน้องกฐินว่าเอ้ยอันนี้ก็เห็นดากอีแม่แล้ว <laughs> เอ้ยอันนี้เห็นดากแม่ใหญ่น่ะสิเห็นหอยบ่อืม
เห็นหอย
เฒ่าแล้วบ่มีดอก
นี่
ตำให้สู้หมดแต่เด้
น้องแคทก็มาจอบฮักกะเมื่อแม่น้องเท่นก็มาจอบฮักกะเมื่อ น้องเอิญก็มาส่องเบิ่งค่ายบักพริกให้แม่ใหญ่อีกสอบ่อีเหน่าอะนะ เอาบักพริกหญ้า
ยาผ่า
เอามาขายให้หญ้า
แม่
ยา
อย่าอะไรคืออีเสือเนี่ย
ยาผ่าหมดมาขาย
ก็เมื่อแล้ว กับผัวเพิ่นสิเมื่อนอนอยู่เรือนว่าซั่น
เป็นสิเมื่อบูชา
นี่ หึน
เฮาก็จักหน่อยเฮาก็สิบูพี่น้องเอ้ยยังเว้นอยู่ดอกอยู่กับที่ ให้มันเบิดคักแท้บ่แม่
โอ้ย กินแล้วนะทำ
บ่ ตั้งมาแปดตั้งว่าแปดหมื่นกีบได้แม่เอาไปไว้พี่เมียนมอนน่ะ
มันกับบ่เศร้าเลย
แปดหมื่นกีบผู้ได้ท่านผู้ชม ดีนะยังแปดหมื่นกีบถ้าเป็นแบบเอ่อ
ไปกลางมัน
บ่ได้ว่าว่าคนอื่นเด้อพี่น้องถ้าเป็นแบบเอ่อไปคลินิกหรือว่าไปหาหมออ่า ที่ใกล้ๆกว่านี้นะมันสิประมาณแสนปลายหาประมาณสี่ห้าร้อยบาทพี่น้องเอ้ย
กำลังสิเบิดแล้วแม่บ่ต้องทิ้ง
อันนี้สองร้อยบาทพี่น้อง คุณหมอคนหล่อขอบคุณเด้อจ้ะเด้อคุณหมอ <coughs> ที่เสียสละมาฮอดเฮือนฮอดอันน่ะพี่น้องเอ้ยฮอดเฮือนฮอดซาน
มาแต่ทางนั้นวะที่มันสามารถแต่ห้องน้ำ
เออเราลัดถงเข้ามา
อืม
เราก็เสร็จมาเฮาว่าขึ้นจากศาลาเด้อเจ้สิไปแว่ โดยว่า
มาแต่ห้องน้ำ
ชาลานะห้องมอบอก
เออศาลาห้องหมอค่ะ
คนไทยเขาเอิ้นว่าห้องหมอ
เจอกระเป่งตัวตรวจแล้วได้
เนี่ย ดีแล้วก็จะตายครับ
ดีแล้วตายซะ
แม่เต็ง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 
มันมาได้จังใดคือจังว่าแม่นี่ก็งอได้
น้ำเกือบเต็มปุ๊กเนาะพี่น้องปุ๊กบักใหญ่ ใหญ่กว่าแค้นทันอีซ้ำแข้ง
พันซีซีบ่
แต่มันไปอยู่ในไซคือว่าจ่อยๆ
นี่แม่ พี่
พันซีซีบ่คือร้อยซีซี
พันนะ
พันซีซี
แต่สิมีร้อยจักเถื่อมีแต่พันกับหาร้อยอะแม่
ไปห้าสิบ
หาร้อย หาสิบมาสิ คนเข้ามาเลยพี่น้องเอ้ย
ผมดีแล้วบัดเจ็บโต๊ะก้านี่ห่วย ยันคล้องน้ำอยู่พี่น้องปีนี้นะ คุยกับแพง
น้อง
คุยกับสอบหนึ่งสอบห้าร้อยถูกกลายเป็นสอบพันปลายบาท
แม่น้ำเกลือคือสีขาวอะ
มาถ้าออกแล้วเพิ่นสินั่งเพิ่นสิเลิกพี่น้อง
อืม เป็นมันเป็นมนุษย์
ถ้าดอกบ่มีคนถ้ามีคนร้ายแค่เฮานี่เจ็บอยู่ดอก
แม่
นั่นนะลงไปคบกันน่ะ
จะไปแต่จะไปจับได้ฮะ
ดูสิไปใส่น่ะ
ค่ะ ที่อาจจะมีอีกแล้ว
อืม
เชื่อแล้ว
เห็นออกมา
มีเจอไปเจอ
เบิ่ง
เอามาแล้วแม่
เอาเปิดดู
ร้อย เอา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 สำลีนะหันมาให้แม่เนี่ยในทงนี่นะ
ไม่ใช่
มันในทงบัส
สำลีในทงบัตรทำเงินนะลูก
เดี๋ยวไปเทิงก่อนมันซองสัตว์
ไปถึง
เรียกว่าแม่เรียกว่า
เออมันก็เจ็บให้แล้วเนาะติดหนังคน
แกเลยบอก
เบิดกระยาได้ทำมันเป็นมันตาไปเลย เขาจะเป็นนี่
เบิ้งเบิ้ง เด็กมันอยู่ในนี่อะไรนี่
เป็นนี่
โอ้
โอเค
หู เจ้ายังกูจะขาดได้เลย
นี่แกตัวนี้ก่อน แกตัวนี้ก่อน
เบิ้งพี่
บ่แล้วให้กะแกพี่ก่อนแกไป
พี
มัน่ผับกันนี่แม่
มันอยู่เทิงพี่แม่
มันผับกัน
เจ็บบ่แม่
เออ โอ้ยมันก็เจ็บอยู่แล้วเนาะมันดิ้วนั่งว่า
หลัง
เจ็บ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  เขาก็หายไปเลยเขาเด็กน้อยนะ เด็กน้อยเขาก็หายไปเลย
เบิ้งปีกมันน่ะ
กินปีกว่าเขาขาย โอเค
ตัวใดอยู่เทิง คุณหมอคะคุณติดยังไงคะ
มันก็แข็ง
ทำไมมันจะติด
ทางท่านนี่นะบ่เจ็บแห้งแต่ทางนั้นใด ทางนี้เจ็บแห้ง
บ่เห็นหุ่งนะแม่
ไป เมื่อไหร่มาให้แม่ แล้ว
ราคามันเป็น
แม่มันคือขืนมาเลย
เออ
อ๋อ
ถอดได้ข้างนี่บ่ทันปิด
ปิดน้ำนะ ปิดน้ำไว้บอกให้มันลงมา ปิดไว้ลูก
ปิดไว้กินข้าว
ยาไปเรื่อยเลย
มันเป็นหยังล่ะ
ละลาย ว่าไปเก่งลงมาเหียงอ่ะนะ
อือแม่เป็นแห้ง
เก่งลงมาเหียงเดี๋ยวไปแห้ง ปิดไปโลดละ เจ็บเจ็บเจ็บ เจอปิดน้ำคือ
ฮ่าฮ่าฮ่า
เอามาเจ๊มาแล้วกันเจอ มันสิงาม
เฮ้ย เอาแผลขึ้นอีก หนักนะ
ปิดไว้โลด
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เป็นเข็มยางได้ไหม
อืมเข็มยาง
เดเลือดแดงเลยดิ ตอนนั้นเลือดจะดำดำคงเมีย
อืม
โกมเนี่ยมามามาจะโกมเห็นไหม
ดำเลยโนยากับบริษัทไปเลย
เฮ้ย หรือบังจุ้ยโลด
เลี้ยงขนาดนั้น
เลือดเจ้าเด้มันซึมออกมาตอนนั้นหมอน่ะเด้ ขูดเอ็นนุ้ยอันนี้เลยกูเฮ้ย
อืม
ไม่ใช่เอง มามามา
ใส่เบิ่งโหเอ็นผู้เฒ่าพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาแหน่พู
แม่เสร็จแน่อันนี้นะ
เฮาก็สิเป็นแน่ละเบิ่งเบิ่งปากหูน่ะแม่เอาออกดู เด้เอาใส่เอาใส่แม่ให้
นิสัย
นี่
นี่
มันหยุดเลยแหละเออ
นี่นี่มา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 
มันหยุดแล้วล่ะ
บ่แม่นบ่แม่นไผ
อาบน้ำได้บ่ล่ะบัดนี้ บ่แม่
โอ้ยบ่บ่
ฮะ
บ่นะมือ
ล้างเอาแต่หอยเอามันบ่ได้ฮ้อน
หอย
บ่ว่าน้ำยาเข้าแล้วย้านมันอันนั้นพี่น้องย้านมัน ย้านพิษพิษยาออกเนาะ เด้เหลือน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย พันที่สี่ ลาล่ะพี่น้องเอ้ยหาบูชมบูชาก่อนวันศีลใหญ่มื้อนี้ ขอบคุณทุกๆท่านขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ
ไปดูก่อนโลดมัน
ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทำติชมพี่น้องจ้าผิดพลาดได้ได้กราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเว้าแห้งไปน้อยหนึ่งอะเนาะ เอฟ ซี เพิ่นก็เป็นห่วงแหน่ประสดน้ำหั้นแหละบ่เป็นหยังพี่น้องเพิ่นเว้าเว้ามาเฮาก็บ่ซีเรียสหยังดอกบ่เป็นหยังดอกเว้ามาได้พี่น้องเอ้ย